สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะออนก็มีคำศัพท์นะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ คืออันนี้มันเป็นโน้ตนะคะที่เพื่อนร่วมงานนะคะออนเขียนให้นะคะว่าให้ออนทำอะไรนะคะ ปกติเนี่ยถ้าต้องมีการเปลี่ยนเวรหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ที่ร้านออนก็จะมีกะเช้ากะบ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนทำงานกะเช้าแล้วทำอะไรไม่เสร็จหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเขียนโน้ตไว้ให้คนกะบ่ายประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูโน้ตนะคะที่เพื่อนร่วมงานชาวเยอรมันเขียนไว้ให้ออนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเรียนรู้นะคะคำศัพท์บางคำในโน้ตนี้นะคะอ่ะ มาดูเลยคำแรกนะคะ wenn nichts zu tun ist nichts ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันก็คือคำว่า nicht นั่นเองนะคะ ประโยคนี้นะคะ wenn nichts zu tun ist นะคะก็คือถ้าไม่มีอะไรทำนั่นเองนะคะ อย่าไปงงนะ nichts หรือ nicht มันคือคำเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไอ้ตัว nichts ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นภาษาที่เป็นทางการ มันเป็นเหมือนภาษาพูดอะภาษาพูดภาษาใช้กับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีเขาก็เอามาเขียนนะเป็นภาษาเขียนได้ด้วยนะเหมือนกับแบบเขียนให้เพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าแบบเราต้องเขียนจดหมายหรืออะไรแบบนี้เราจะมาใช้คำว่า nichts คำนี้ไม่ได้นะ เราต้องใช้คำว่า nicht นะคะ Bitte นะมาดูประโยคต่อไป bitte den Laden นะคะ เป็นตัวหนังสือที่อ่านยากมาก ใครอ่านได้มั่งเนี่ย bitte den Laden นะคะ mal durchkehren นั่นเอง อ่ะ แกะก่อน แกะแปลประโยคนี้ก่อนนะคะ den Laden Laden มันตัวนี้นะคะเขียนไว้ตรงไหนดีเนี่ย แยกออกมาตรงนี้ชึบ Laden คำนี้คือร้านค้า ร้านขนาดเล็ก เป็นภาษาพูดนั่นเอง แต่ถ้าภาษาที่เป็นทางการนะคะ เขาจะเรียกร้านพวกนี้ว่า Geschäft นะคะ Geschäft นะคะ เขียนให้นะคะ คือหลายคนน่ะที่ตามออนอยู่ก็น่าจะรู้เนาะว่าออนน่ะทำงานที่ร้านขายเสื้อผ้านะคะ คือจริงๆ ถ้าจะพูดให้มันสุภาพอ่ะก็ใช้คำว่า Geschäft ก็ได้ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดทั่วไปคุยกันอะไรเงี้ย Laden Laden นะคะ ก็คือร้านค้านั่นเองนะคะ มานะคะ มาตัวนี้นะคะ มาจากคำนี้เดี๋ยวแยกออกมา <laughs> มานั่นเอง มันก็คือครั้งนั่นเองนะคะ durchkehren kehren มันก็คือการกวาดนะคะ kehren นะคะ กวาดสักครั้งหนึ่งนะคะ กวาดร้านสักครั้งหนึ่งนะคะ OD มาจากคำว่า order นะคะ order นะคะ saugen ก็คือการดูดฝุ่นนั่นเองนะคะ ว่าแต่ตัว หนั <laughs> งสือเพื่อนคนเยอรมันอ่านยาก ตัวเองเขียนภาษาไทยก็ยังอ่านยากอยู่ป่ะทุกคน อ่ะ plus เครื่องหมายบวกนี่คือ plus นะคะอ่ะ Teppich นะคะก็คือพรมนะ Eingang ก็คือทางเข้านะคะ เพื่อนบอกว่าถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยให้กวาดนะคะ ร้านสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นนะคะ พรมตรงทางเข้านั่นเองนะคะ ทางเข้า Eingang มันคือทางเข้า เป็นไงคะทุกคน และนี่ก็เป็นนะคะโน้ตเขาเรียกว่าคำศัพท์เล็กๆ น้อยๆ ที่เอามาฝากอ๋อก่อนลืมบอกไปว่าไอ้เจ้าโน้ตตัวเนี้ยโน้ตตัวนี้นะคะ ที่เวลาเราเขียนโน้ตเขียนอะไรให้ใครหรืออะไรเจ้าตัวเนี้ยโน้ตตัวเนี้ย ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือโน้ตใช่ไหมแต่ถ้าเราเรียกเป็นภาษาเยอรมันเขาจะใช้คำว่า Notiz นะคะ นี่เขียนไว้ตรงนี้นะคะ หรือนะคะเราจะเรียกเขาว่า Zettel ก็ได้นะคะ มันก็คือโน้ตนั่นเองที่เราเขียนจุดๆๆให้เพื่อนหรือ notice ไว้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปนะคะสองสามคำนะทุกคน หวังว่าจะพอมีประโยชน์บ้างเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า Ciao.